เจอนกนะครับ บินมาตกอยู่ตรงกระถางดอกไม้นะครับ นี่ครับ ลูกนกนะครับ เนี่ยกำลังจะหัดบินหรือร่วงลงมานะขนยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ นี่กำลังร้องเลยครับ น่าจะเป็นลูกนกที่ตกมาจากรังนะครับ หรือว่ากำลังหัดบินหรือยังไงครับ นี่กำลังน่ารักเลยครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นลูกนกอะไรนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆที่รู้ว่าเป็นลูกนกอะไรก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่า ตัวนี้คือลูกนกอะไรนะครับ นี่น่าจะกำลังหัดบินครับ ไม่รู้ว่าแม่อยู่ไหนไม่รู้ครับ แต่น่าจะหัดบินนะตกลงมาในกระถาง ดอกไม้ครับนี่ครับ ครับขนยังไม่เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวผมหารังดูแถวนี้ครับว่า ว่ามีตรงไหนนะครับ น่าจะอยู่ใต้ต้นไม้หรือบนหลังคาบ้านหรือ ในต้นไม้หรือบนต้นไม้หรือยังไงครับ ได้ยินเสียงแม่เขาร้องครับ แสดงว่าน่าจะมีรังอยู่แถวนี้ นี่ครับ น่าสงสารเหมือนกันนะครับ บินตกลงมา จากรัง เดี๋ยวผมหารังแป๊บนึงครับว่าเขาอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยในรังครับ โอ้นู่นครับ ผมเห็นแม่เขาแล้วครับเห็นไหมครับนี่ครับ แม่เขาร้องอยู่ครับ แสดงว่า นี่น่าจะเป็นลูกของเขาครับ เขาร้องหาลูกอยู่ครับ เดี๋ยวผมหารังแถวๆนี้ครับว่าอยู่ตรงต้นมงต้นไม้หรือเปล่าครับ น่าจะอยู่บนหลังคาไม่แน่ใจครับ เนี่ยแม่เขามาแล้วครับ เดี๋ยวหาดูบนหลังคาครับ แม่เขามาแล้วครับ เดี๋ยวไปช่วยปล่อยครับ อ๋อน่าจะเป็นรังเขาครับตรงนี้ครับ นี่ใต้หลังคาครับ เดี๋ยวผมจะเอาเขาไปปล่อยในรังนะครับ อืม น่าจะเป็นรังของเขาครับ เออ น่าจะใช่ครับรังเขา นี่เขาอยู่ตรงนี้นะครับ ผมเอาไปใส่ในรังไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ เขาน่าจะ พลัดตกลงมาหรือว่ากำลังฝึกบินไม่รู้ครับ ก็เลยหล่นลงมาข้างล่างกระถางดอกไม้นะครับ ผมกลัวไม่ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าเขาเล็กอยู่ กลัวเขา บินลงข้างล่างแล้วก็อยู่ข้างล่างกลัวว่าจะมี สัตว์อื่นมากินเขานะครับ เช่นแมว สุนัขมากัดหรือว่างูนะครับ จิ้งเหลนอะไรพวกนี้ครับ ไม่รู้ว่าตัวมี สัตว์อื่นจะมากินเขาไหมนะเขาพร้อมยังเขายังไม่พร้อมที่จะบินนะครับ ไม่เป็นไรครับ ผมช่วยเขาเก็บใส่รังเรียบร้อยครับ ปลอดภัยแล้วครับ เดี๋ยวรอเขาโตอีกหน่อยเขาอาจจะฝึกบินได้เองนะครับ นี่ครับ ช่วยนกน้อย นะครับ น่าจะบินฝึกบินตกจากรังนะผมก็ช่วยใส่คืนรังเขาแล้วครับ ปลอดภัยแล้วครับ